ไพลินจีนเอาอีกแล้วพี่จีนเป็นก๊อปปี้ทุกอย่างอย่างนี้ไม่ได้นะไพลิน
คำ ก็คือเหมือนอะ
เหมือนเดะ
เออ
ไพลินจีนเอาอีกแล้ว
中国人
พี่จีนเป็นก๊อปปี้ทุกอย่างอย่างนี้ไม่ได้นะไพลินคือพี่ก็รู้แหละว่าเขาเติบโตธุรกิจเขาเติบโตได้จากการ
คำ
copy paste
เออ
ใช่ไหมแล้วเขาก็เน้นผลิตจำนวนมากเพื่อให้ทุกอย่างมันถูกลง มันก็เป็น business model เขาแต่อันนี้มันเกินไปหรือเปล่า
อา เกิดอะไรขึ้นพี่แจน
คือเขาก๊อปปี้เผ็ดมาร์คไปทั้ง store อ่ะคือใช้สีอะไรชื่อไม่ได้ชื่อมันยังใช้ชื่อว่าเผ็ดมา
ฟอนต์ฟอนต์
แต่ฟอนต์น่าเกลียดมากฟอนต์ภาษาไทยนี่เอาจริงนะร้านจีนทุกร้านนะรู้ได้เลยว่าร้านจีนคืออะไรรู้ป่ะใช้ฟอนต์ไอ้ทาโฮมาเคยเห็นไหมไอ้ที่มันจะเป็นเหลี่ยมๆไทยแบบโบราณโบราณหน่อยๆอ่ะ
อา อือ ๆ
anyway มันก็ไม่เปิดที่จีนเปิดแบบก๊อปปี้ทุกอย่างไปเด๊ะๆเลยถ้าคนเคยไปกินเผ็ดมาร์คจะรู้จานคือรูปแบบองค์ประกอบของการเสิร์ฟคือเขาไม่เกรงใจเลยเลยอะพูดง่าย
เออ เออ ก่อนหน้านี้ก็มี อะ ถ้าใกล้เคียงแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องจานก็มีชามตาไก่
ๆเออ อ่า
อืม จริง ๆ ชามตาไก่นี่เป็นของที่คลาสสิกของบ้านเรามาก
ว้า
แต่ปรากฏว่าตอนเนี้ยผู้ผลิตชามตาไก่ของบ้านเราตัวจริงคือลำบากแล้ว เพราะว่า
เขาปิดตัวไปหลายเจ้านะ
ใช่ เพราะว่าจีนคือทำออกมาได้แบบว่า ก็คือเหมือนอะ
เหมือนเดะ
เออ
ถูกกว่าตั้งเยอะ
แล้วก็ถูกกว่าเยอะ
อันนี้มันคือ business นะ คือมองแล้วอะโอ๊ย แบบว่าเสียใจไหม แบบรู้สึกว่าแบบทำไมแบบมาทำแบบนี้แต่มองมุมมอง business อะเขาทำได้ไง คืออันตรายเหมือนกันนะ พี่พี่มองว่าโอเค อย่างเงี้ยมันไม่ได้เปิดที่ไทย มันเหมือนมันให้เกียรติเราอย่างนึงคงกลัวโดนฟ้องแหละ มันก็เลยไม่กล้าเปิดที่ไทย
อา
มันก็ไปเปิดที่จีนเลย ประเด็นก็คือที่พี่จะคุยกันเนี่ย คุณในฐานะแบรนด์อะ
เออ
คุณห้ามหยุดพัฒนา branding ของตัวเองนะ
อืม
สิ่งหนึ่งพี่จะแชร์แบบนี้ว่า คือจีนอะตั้งแต่เราคุยเรื่องทีมูแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คนจีนเข้ามาทำธุรกิจทั้งเทาและไม่เทาต่างๆเนี่ยมันกระทบกับธุรกิจหรือสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อีชาวไทยมากๆ
อืม อืม
เราก็คุยเรื่อง branding ไปแล้วควรทำยังไงบ้าง
อืม
พี่ก็เลยคิดว่าที่จริงอยากจะยกตัวอย่างสักแบรนด์อะมาคุยกันว่าถ้าเป็นคนไทยอะเราจะยึดถือแบรนด์แบบไหน แล้วก็ลองดูว่าเขาทำยังไงถึงโดดเด่นทั้งที่สินค้าก็ใกล้เคียงกัน
อืม อืม
พี่เลยยกตัวอย่างแบรนด์ที่ชื่อกาลัน
ค่ะ
กาลันเนี่ยอาจจะมีหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักเนาะแต่คือเขาขายชาไทยนี่แหละแต่เป็นชาไทยแบบพรีเมียมพาริน
อืม อุ๊ย แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนรู้จักแล้ว เพราะว่า
ณตอนนี้น่าจะรู้จักละ
ค่อนข้างแบบ success มาก
คือเขาเปิดประมาณห้าปีเนี่ยเขาขยายไปถึงสิบห้าสาขาทุกคน
ๆอืม
สิบห้าสาขาคิดไปเฉลี่ยปีนึงเนี่ยประมาณสามสาขา ถือว่าเก่งมากนะ
อืม
ในการขยายสาขาได้เร็วขนาดนี้ในการทำธุรกิจช่วงแรกๆเนาะคือพี่ก็ไปลองสืบดูว่าเขาอะทำธุรกิจยังไง
อืม
คือกาลันเนี่ยเจ้าของหรือ
อืม
ซี อี โอ เนี่ยเขาชื่อว่าคุณรัฐ
อืม
คุณรัฐก็เป็นอายุไล่ๆเราเลย เก่งมากยังเด็กอยู่เลย
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะทำแบรนด์อะเขา research หนักมากนะ
อืม
จะทำชาไทยมาตัวหนึ่งอะเขามองว่าทุกคนขายชาไทยใช่ป่ะเขาจะไม่ขายราคา
อืม
สี่สิบ ห้าสิบ แต่ทำไมต้องขายร้อยหนึ่งแล้วคนซื้อ
อืม
ทุกอย่างมันถูกคิดมาหมดแล้วพอดีไม่ว่าจะเป็น
อืม
branding ไปทำ survey ว่า
อืม
คุณชอบชาไทยทำไมถึงชอบ เขาก็เจอคำตอบหลาย
อา
ๆ อย่างมาพัฒนาแบรนด์ของเขา
อืม
คนกินชาไทยเพราะอะไรยังไงบ้าง และรวมไปถึง location พอดีรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ากาลันเนี่ยไม่ได้ขายถูกๆ แก้วหนึ่งนี่เป็นร้อยกว่าบาทนะ
อืม
ชาไทยที่แบบสี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทกับร้อยกว่าบาท เขาก็เลยมองไปที่หนึ่ง location
แต่คือหลาย ๆ ครั้งที่เห็นเนี่ย ก็จะเห็นคนน่ะพูดในมุมนี้แหละว่า ชาไทยเนี่ย ที่เขาขายเนี่ยไม่ได้ถูก
เออ
ๆ
ใช่
แต่ไพลินน่ะก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า แล้วทำไมคนต้องมองว่าชาไทยต้องถูกล่ะ
อ่า ถูกต้อง
อ่ะ ทำไม
เออแต่มันมันแพงไม่ได้
ในเมื่อ ในเมื่อไอซ์อเมริกาโน่ที่มีหนึ่งช็อตสองช็อตเนี่ย มันราคาร้อยยี่สิบได้ แล้วทำไมเราต้องมี perception ว่าชาไทยมันต้องถูกล่ะ อ่ะ ถูกไหม แต่ว่าทีเนี้ยไพลินคิดว่าของการันเนี่ยไพลินไม่รู้นะว่าเขามีความคิดแบบนั้นหรือเปล่า แต่ไพลินแค่คิดว่าเขาน่าจะเน้นในเรื่องของการชู value ของ product เขาเลย
สำคัญมากพารินพูดถูกมาก
มากกว่าอืม
คือหนึ่งในนั้นเขาบอกเลยว่า ชาของเขาอะไม่ไม่ใช่ชาคือถ้าคนรู้ว่าชาไทยมันคือซีลอนผสม black tea
อืม อืม
ในนั้นน่ะมีการบ่มปีต่อปีใส่กลิ่นลงไป
อืม
แน่นอนเขาเพิ่ม
อืม
value ให้แค่คำว่าชาไทย
อืม
มันไม่ใช่แค่ชาไทยอีกต่อไป
อืม อืม
เขาเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ value กับชาการันของเขา เช่น คนถือแก้วการันแล้วรู้สึกว่ามันเท่
อา อา
นึกภาพคนถือ Starbucks ทำไมไม่เหมือนถือแก้วพลาสติกทั่วไป
อืม อืม
ถ่ายรูปลงได้แบบว่า <laughs> เช็คอิน Starbucks ทำไมเกิดเทรนด์นั้นขึ้นมา
อืม
เขาก็อยากทำเทรนด์แบบเนี้ยให้แบรนด์ของเขาเอง
อืม แต่ว่า packaging เขาแบบดีจริง แล้วก็เวลาถืออะก็รู้สึกแบบรู้สึกดีอา
คือมันมาทั้งหมด คุณจะเห็น store เขา การออกแบบทุกอย่างมันดูพรีเมียมไปหมด
อืม
การ serving ของเขาทุกอย่างดูพรีเมียมถ้าสังเกตดีๆถ้าคนกินการัน
อ๋อ อืม ๆ ๆ อืม
จะมีทองโรยอยู่ข้างบน
อา
เป็นกิมมิกเล็กๆน้อยๆแต่การ serving ของเขา
อา
ถ้าวันนั้น operation นะ ถ้าวันนั้นของอะไรอย่างบางอย่างหมดเขาไม่เสิร์ฟเลยนะคะ
อืม
เช่นพี่บอกว่าทองใช่ไหม
อืม อืม
วันนั้นทองเขาหมด เขาไม่เสิร์ฟแล้วนะ
อืม
เพราะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ถูกเสิร์ฟถูกต้องเขามี
มันไม่เป็น standard ของเขา
standard
อืม
ถ้ามันไม่เป็น standard เขาเลือกที่จะไม่เสิร์ฟให้ consumer ของเขา หรือว่าลูกค้าเขาอะได้อะไรที่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไป
อืม อืม
มันแสดงถึงตัวตนอัตลักษณ์ของแบรนด์มาก
อาๆ ๆ ใช่พี่แจน เพราะว่าเขาค่อนข้างเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ มี มีความ strict ในเรื่องของ standard แล้วก็มีความ
ๆอืม ใช่
strict ในเรื่องของ branding ของเขามาก อืม
คือพี่ admire เขามาก พี่รู้สึกว่า เออ แบรนด์คนไทยอ่ะมันคนไทยอ่ะ
อืม
เก่งเยอะมากนะ
ค่ะ
แต่แบบผู้หญิงคนนี้ทำให้พี่มองเห็นภาพว่า เออ แล้วฉันต้องไปพัฒนาอะไรกับแบรนด์ของฉันดี
เออ
มันทำให้เราเห็นได้ว่าที่จริงแล้วทุกคนคิดแต่ว่า เฮ้ย อันเนี้ย pool อันเนี้ยตลาดเนี้ยมันมีแบบว่าส่วนแบ่งเยอะมากเลย ฉันได้ไปทำสินค้านี้กับทุกคนด้วย
อา อา
มันใช่ มันอาจจะเห็นผลเร็วแต่มันไม่ยั่งยืน
อืม อืม
สิ่งที่คุณรัฐพูดอะทำให้พี่แบบ เฮ้ยมันจริง
อืม
เรื่อง branding เรื่องแบบอันนี้มัน red ocean แต่คุณต้องทำยังไงให้แตกต่างทำให้พี่จีนถึงจะก๊อปไปก็ไม่ใช่ชาไทยกะลัน
อืม อืม อืม
ก๊อปไปดิ เหมือนเผ็ดมาร์คคุณก๊อปไปดิ
อื
แต่ไปขายที่จีนเขาก็อาจจะไม่ได้แบบรู้อะไรมากแต่สักพัก
ม
news หรือว่าข่าวออกไปเหมือนบัตเตอร์เนยบัตเตอร์แบร์
อา Butter Bear
เขาก็ก๊อปปี้ไปแต่ถามว่ามันใช่ไหมอะ core value อะก็คือบัตเตอร์แบร์ที่ไทย
เออ
มันก็ยัง
เออ
strong อยู่
อืม
พี่ว่าผู้ประกอบการไทยหลายคนต้อง consider เรื่องนี้มากๆ อย่าทำอะไรที่มันเหมือนเหมือนกัน
อืม
คุณชอบการทำ latte art มาก คุณชอบทำกาแฟมาก
อา
คุณเปิดร้านมาอันนึง มันไม่ใช่ไง
อืม
มันมันมันเฟ้อไปหมดแล้ว
เรียกว่ามันอาจจะยังไม่ได้มี identity ที่แบบ unique หรือว่ามีแบบความเป็นตัวเองมากพอที่
ใช่ ใช่ ใช่
จะไม่มีคนอื่นแบบว่านึกแบบมาทำแล้วมันใกล้เคียงจนแบบแยกไม่ออก อะไรอย่างเงี้ย
เพราะถึงจุดหนึ่งอะค่ะเอาจริงๆแล้วถ้าคุณเห็นในตลาดชาไทยนะ
อืม
ที่จริงพี่ไม่รู้พี่คิดไปเองหรือเปล่านะ แต่พี่มองว่าตั้งแต่การันทำขึ้นมา ตั้งแต่แรกๆเราสี่ห้าปี เราจะสั่งมารู้สึกเฮ้ยแบรนด์อะไรอะ
เออ
แต่หลังจากเนี้ยที่จริงแล้วปีสองปีหลังให้มา คุณจะเห็นร้านชาไทยเยอะไปหมดที่ทำ branding ขึ้นมาด้วยนะ ฉันชอบชาไทย
อา อยากกินชา
คือ
ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน
ชาไทยทุกวันอ่ะ คุณแบรนด์ชาไทยเยอะมากแต่พี่ว่ามันเกิดจากอันเนี้ยแบรนด์ที่มี
อืม
identity แรกๆฉะนั้นถึงถึงที่จริงพี่คิดว่าถ้าการันอะมาทำตอนเนี้ยอาจจะไม่ปัง
อืม อา ก็คือเป็น First mover
ย้อนกลับไป ใช่เขาเป็น first mover
ในกลุ่มประมาณนี้ด้วยอืม
จริงไพลินคืออ่ะเรามองแบรนด์ชาไทยหลักๆที่เรารู้จักอาจจะเป็นอะไรนะ
ค่ะ
ชาตามือ
อา แต่ว่าชาตรามือเนี่ย เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่า ขอใช้คำว่า
ตัวแม่ไหม
ตัว ตัวแม่
ตัวแม่ในวงการ
เออ ตัวแบบ
คือร้านชาไทยไหนขายก็ใช้ผงเขาแล้วอะคือเขาคือแบบ
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
top of the world ของชาไทย she's the best อะถ้ามองแบบมองเป็นมองเป็นคนอะ
อืม อืมอืม
มันมันไม่ใช่ว่าเขาจะทำ branding แบบไหน แต่คือคนติดภาพชาไทยก็ไปแล้ว
เป็น เป็นเรื่องของพรอดักต์
เขาไปเปิดที่ต่างประเทศเรียบร้อยไปแล้ว นี่คือเรื่อง product เขามาที่หนึ่ง
อืม
แต่การันอะทำ branding ที่หนึ่ง พี่ว่าเราเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากแบรนด์พวกนี้แหละ
อืม อืม
เราเรียนรู้ว่ามัน red ocean ก็จริง แต่ทำไมการันถึงโดดเด่นได้ เราเรียนรู้ได้ว่า branding สำคัญแค่ไหนคำพูดเนี่ยมันดูเหมือนง่ายนะไพลินแต่
อืม อืม มันยาก มันยาก
มันยาก
เออ
การจะตกผลึกว่า business เราอะมีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นได้
เออ
แล้วทำออกมาให้ user เห็นอะให้ consumer เห็น ให้ผู้บริโภคเห็นอะมันยากจริงๆ มันมันต้องคือพี่ไปฟังคุณรัฐหรือว่าเจ้าของการันเนี่ย
จริงๆ
เขาไม่ได้ทำแบบคิดขึ้นมาแล้วทำนะคะ เขามีทีมขึ้นมาเลยทำ
อืม
survey
อืม
ทำทุกอย่างมี operation
อืม
สิ่งหนึ่งเขาบอกอีกพอมันจะเติบโตอ่ะเขาบอกว่า ซี อี โอ คือผู้เสียสละที่สุด ต้องยอมที่จะเสียสละ
อืม
เช่น ถ้าทีมเนี้ยมันจะโตกว่านี้ไม่ได้ ถ้าไม่จ้าง
อืม
ถ้าเราไม่ให้เงินเขาไปเขาไม่จ้าง มันไม่มีทางโตขึ้นกว่านี้ได้อีกแล้ว
อืม
ซี อี โอ คือหัวหลักของบริษัทอยู่แล้ว คือมุมมองเขาทำให้พี่เห็นเลยว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้เก่งจริง
อืม ๆ
เก่งในการคิด
อืม
มี logic ถึงการคิด มีแบบทุกอย่างที่เราเห็นการันเป็นได้ทุกวันนี้มันมาจาก Data หมดเลย มันมาจากการ
อ
survey มันืมีการทำการบ้านที่หนักหน่วงมากๆ
ม อืม
แล้วก็พี่อยากให้แบรนด์ไทยทำแบบนี้เยอะๆ
อืม อืม
ทำการบ้านกัน อย่าไป copy and paste อย่าเป็นแบบจีน
อืม
เราต้อง strong branding เราขึ้นมา
อืม
เราต้อง invent อะไรใหม่ๆ พี่ว่าแบบเนี้ยสนุกดี
อืม
เห็นตลาดที่มันแบบว่าเติบโตไปในทางที่แบบว่า
อืม อีกตัวอย่างหนึ่งของคนไทย
เออ
เอาจริงนี่เป็นแบบ เป็น เป็น เอฟ ซี เขาเลย
ออ
คุณปลาไอเบอรี่อย่างเงี้ย
อ๋อจริง
อืมคือแบบ
อ่า
ฮัลโหล พี่คือไพลินชอบกินของแซ่บ
พี่ผู้หญิงคนนี้ก็เก่งมากจริง อืม
ไพลินชอบกินของแซ่บ แล้วคุณปลาไอเบอรี่เนี่ยเขาทำร้านอาหารเยอะ
เออ จริงค่ะหลายแบรนด์
มากๆแล้วจริงๆแบบบาง บางคนอ่ะเดินไปห้างอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าเป็นร้านเขาแต่จริงๆร้านเขาเยอะมากทุกคน
แต่เป็นร้านเขา ใช่
ถ้าเป็นตอนแรกๆก็คือแบบไอเบอรี่กับข้าวกับปลา อ่ะ อันนี้แบบ
มาที่หนึ่งละ
ที่ที่ที่หนึ่งละ ที่เรา ที่หมายถึงว่าแรกๆเลยอ่ะ แล้วแบบมัน feel ครอบครัว แต่ หลังๆก็จะมีรสนิยม อ่า อำเกิบอำกาซึ่งเป็นอาหารเวียดนาม
อืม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  อ่า
แล้วก็มีเบิร์นบุษบา ซึ่งเป็นยำ
อร่อย
แหละ น้ำลายไหลละ อ่ะงงหนึ่ง
อืมอยากกินเลยอ่ะ
อ่ะ แล้วถามว่าขายยำจานละแบบ สามสี่ร้อย อย่างเงี้ย
อืม
คือต้องบอกว่า value อ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของราคาอย่างเดียว คือ value อ่ะ มัน มันเริ่มตั้งแต่ location ที่คุณอยู่แล้ว
ใช่
มันเริ่มตั้งแต่หน้าร้าน มันเริ่มตั้งแต่
อืม
service มันเริ่มตั้งแต่เมนู
ใช่ กำลังเขาก็เลือกที่จะ location อืม
มันเริ่มต้องถูก คืออย่างถ้าของคุณปลาไอเบอรี่อย่างเงี้ย อ่ะ ทองสมิธ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกธรรมดาเนี่ย
ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องราคาทันทีเลยอะ เราก็อาจจะตั้งคำถามว่า
อืม
อะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวจานละแบบ ชามละแบบเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ
อืม
พีคๆหน่อยนี่ชามนึงถึงห้าร้อยดิฉันสั่งมาแล้ว
อืม เพราะว่ามันคือวากิวค่ะทุกคน
<laughs> อะไรประมาณนั้น แอดนู่นแอดนี่ แต่ว่ามันมีตลาดนี้อยู่นะ
ใช่
ที่เขาอะไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าทำไมมัน
ทำไมฉันต้องจ่ายเท่านี้
ต้องราคานี้ อ่ะ แต่ว่าทุกอย่าง
ฉันอยากจ่ายเท่านี้
ทุกอย่างที่คุณทำแล้วมัน present ออกมา มันไม่ได้มี
มันมีตลาด
มัน มันไม่ได้มีข้อกังขาว่าทำไมต้องจ่ายราคานี้ เพราะว่าทุกอย่างมันตอบโจทย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ feeling ในการ อ่ะ เข้าไปเมนูเอย quality เอย
อืม
หรือว่ารสชาติก็อีกเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นในเรื่องของ branding ที่ strong เหมือนกัน ถามว่าถ้าอยู่ๆมีร้านข้างๆ
อืม
มาเปิดข้างกันเลยนะ ในห้างเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมาขายแบบราคานี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ไม่รู้ไงว่าคุณเป็นใคร
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าพูดถึงร้านอย่างของคุณปลาเนี่ย คือตอนเนี้ยพูดถึงเมนูไหนอะ นึก นึกรสชาติออก
ใช่นึกความแบบ
อ่ะ
อยากกินออกมานึกออกมาน้ำลายมันแบบมันอยู่ตรงเนี้ยอะไรเงี้ย
เออ นึกออกว่าจานชามเป็นยังไง
อืม
อ่ะ อย่างเงี้ย คือค่อนข้าง มัน แต่มันต้องคิดมาเยอะไง การที่จะทำออกมาเป็นแบบนี้ได้ แล้วทีนี้ตัดเรื่องของ
อืม
price sensitivity ออกไป
ค่ะ
มันตัดออกได้ ถ้า value มัน
ค่ะ
strong มากๆพอเออ
อ่ะใช่
ซึ่งถามว่าถ้าอยู่ๆมีใครจะมา copy ร้านอาหารเหล่านี้
อืม
ไปอยู่ที่จีน คือคิดว่ามันก็ มันก็น่าจะยากมาก
มันก็ มันก็เกิดขึ้นได้ที่จริงถ้าโดนแล้วอ่ะมันจะทำยังไงต่อใช่ไหมไพลิน
อืม หมายถึงว่าถ้าโดนถ้าโดน copy อ่า
อย่าง ถ้าโดนก๊อปปี้แล้ว อย่างเผ็ดมาที่เราคุยกันไปช่วงต้นเริ่มรายการเนี่ยคือเขาก็เลือกที่จะแน่นอนเป็นพี่อย่างพี่เองนะเผ็ดมาเขาก็ทำนะเขาก็ปล่อยข่าวออกมาแบบว่าในทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียหรือว่าช่องที่เขาจะสื่อสารกับคอน
เออ อืม
sumer เขาได้เขาบอกว่าเฮ้ยจีน
อืม เฮ้ย
ของปลอมนะอ่ะแต่เขาพิมพ์พิมพ์สวยอะนะแต่พี่พูดให้ฟังอะว่าแบบคุณก็ต้องบอกว่าของปลอมคือใครเราคือของแท้นะเรามีกี่สาขาเพื่อให้
อืม อา อา อา
คอน sumer หรือผู้บริโภคเราอะรู้ว่าเราอะอยู่ที่ไหนบ้างแล้วช่วยไป support เรานะของจริงเราคือแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ให้คนรู้อะว่าอันนั้นของของปลอมแต่ถามว่าป้องกันได้ไหมป้องกันไม่ได้นะ
อืม
เราจะป้องกันคนก๊อปปี้ไม่ได้ถูกป่ะ
ไม่ได้ยาก
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ พัฒนาแบรนด์เราต่อไปโฟกัส branding เรา expand business expand สินค้าเหมือนที่คุณปายเบอรี่ทำทำไมเขาไม่ได้จบที่กับข้าวกับปลาเขาแตกขยายก๋วยเตี๋ยวของหวานเพราะว่ามันไม่จีรัง
อืม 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 เราก็ต้องมาโฟกัสในฝั่งของเราไป
ใช่เราต้องพัฒนาให้ก้าวหน้ากว่าคนอื่นอยู่เสมอ
อืม
ไม่งั้นก็โดน Copycat
ยากนะ เพราะว่า
ก็ถึงถึงบอกไงว่าเราพูดกันอย่างเงี้ยแต่มันยาก
พูด มันยากทุกคน แต่ว่าถ้า ถ้ามันมันง่ายทุกคนเขาก็คงประสบความสำเร็จกันไปหมดแล้วอ่า
ก็ทำไปแล้ว ใช่มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่าย
อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังริเริ่มทำอะไรหรือว่าทำ product อะไรของตัวเอง อ่ะ ต่อมาเป็นอีกสั้นๆแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกันไปยาว เพราะว่า
เออ
มันมาจากความคุกรุ่นในจิตใจของพี่แจน พี่แจนชอบ
จริง
ก็เป็น product update นะคะของฝั่ง Google อ่า
อืม
Google ก็มีจริงๆ หลายแบรนด์อะพยายามทำมานานแล้วแหละเนอะก็คือเป็น VTO
อืม
Virtual Try-On นะคะ
อื
Try on ก็คือลอง
มอ่าตามชื่ออืม
อืม ซึ่ง VTO ของ Google เนี่ย ตอนนี้ launch แล้วที่ ยู เอส เอ
เหรอ
อ่า ก็คือคุณเนี่ยสามารถเดี๋ยว insert คุณเนี่ยสามารถเอ่อลองเสื้อผ้าแต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่หน้าเรา ตอนนี้ยังไม่ใช่หน้าเรา ก
อ๋อกำลังถามเลยเออ
็คือ จะมีนางแบบให้เลือกมีแบบเอ่อหุ่น
อืม อ๋อตาม sizing เรา
สีผิว ลักษณะรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยให้เราให้เราเลือกแล้วก็สามารถลองในตรงหน้า search ที่เป็นเอ่อสินค้าเนี่ยได้เลย แล้วก็จะมีปุ่ม ถ้าอันไหนมันรองรับ product ไหนมันรองรับฟีเจอร์ที่ให้ try on เนี่ยมันก็จะมีปุ่มเขียนว่า try on ก็สามารถกดแล้วก็เลือก sizing อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองดูได้ว่าเอ้ยมันจะเป็นประมาณไหน texture มันจะเป็นประมาณไหน ถ้ามันอยู่บนบนบนคนหุ่นประมาณนี้เลยเงี้ย
อืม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 
ซึ่งก็เป็นอีกขั้นหนึ่งละของ
อืม
Google เอ ไอ เนอะที่เอ่อเริ่มมาละเริ่มมีของเล่นอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าฟีเจอร์เนี้ยคนพยายามทำมาตั้งแต่ปีที่ปี สองพันยี่สิบสาม
อืม
ปีที่ เอ ไอ แบบเยอะๆอะเออแต่ว่ายังไม่ได้มีใครทำ success นะคะ ก็คิดว่า Google น่าจะเป็นเจ้าเจ้าเจ้าแรกๆนะที่ที่แบบสามารถทำออกมาแล้วใช้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็หวังว่ามันจะมีฟีเจอร์นี้เข้ามาที่ไทย
อืม มันจะช่วยมากเลยนะเพราะว่าเสื้อผ้ามันเป็นอะไรที่แบบซื้อออนไลน์อะพี่ถึงไม่ชอบซื้อออนไลน์พวกนี้
มันนึกไม่ออก
แค่เสื้อผ้านะเพราะว่ามันแบบมันต้องลอง
อืม อืม
ไซส์เรากับไซส์นี้สามสองมันเคยเป็นสามสองมันสามสิบมันไม่ใช่
อืม อืม อ่า
แต่ละไซส์มันก็ไม่มันไม่เสถียรอะ
เข้าใจ
แต่ละแบรนด์ก็มีไซส์ของตัวเอง
อันนี้คงช่วยลด pain point ได้ระดับหนึ่ง
เออประมาณนี้ดีกว่าน่าจะดีนะ
อ่ะ นะคะแล้วก็ แล้วก็ใครที่ทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่ก็อาจจะลองเตรียมตัว แล้วก็ลอง explore เนอะ
อ๋อ เออแต่มัน apply ยังไงไพลินรู้ไหม
หมายถึงว่า apply กับ
บนเว็บไซต์เราเหรอหรือว่าบน Google Search
อ๋อ จริง ๆ มัน on Google Search
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะมี
Google Shopping อะไรอย่างงี้ป่ะ
คือตอนนี้เขา X กับแบรนด์บางแบรนด์ แต่ว่าคาดว่าถ้ามัน
อ๋อ
fully launch แล้วมันน่าจะมี guideline มาว่า
นั่นสิ
คุณต้องเตรียมเอ่อ product เตรียมไฟล์หรือว่าอะไรยังไงให้มันรองรับกับตัว
โอ้น่าสนใจจัง
VTO นะคะ ก็อาจจะเป็นศัพท์ใหม่ในวงการ
VTO
VTO เป็นอาจจะเป็นศัพท์ศัพท์ไม่ใหม่แล้วแหละ มาตั้งแต่ต้อง เอ ไอ แล้วแหละ แต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นสักทีในวงการของคนที่ทำ garment เสื้อผ้าต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะอืม
อืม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 
ก็ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันของในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy วันเสาร์อาทิตย์ซึ่ง
กลับไปทำการบ้าน branding กันดีกว่า
ดิฉันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เงี้ยทุกคน
ก็ต้องมาเรียนอีกแล้วใช่ไหมจะจบยัง
ใช่ เออ ยังยังยังไม่จบ แต่ว่าก็ไปเรียนดีแล้วจะได้มีอะไรมาแบบว่าเล่าเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เป็นคลาสของเป็น business boot camp อ่าเป็น
อื ม
business boot camp boot camp เวอร์ก็คือแบบ
Boot camp จริง
ทั้งวัน
ๆ
กินกาแฟวันละแปดแก้วอะ หลอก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 
Oh my god พอดีไม่ต้องนอนไปได้แปดปี
เฮ้ยแต่ว่าดีนะ ไม่แต่ปกติต้องบอกก่อนไพลินไม่ค่อยไปเรียนอะไรพวกนี้ตอนแรกอะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าแพงเออแต่ตอนนี้แบบไม่เป็นไรไปก็ได้เออเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากเติมความรู้ไงเพื่อนๆ
อืม เออ ต่อยอดต่อยอด
ใช่ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมความรู้แต่ไม่ได้ไปเรียนบูตคง bootcamp อะไรก็มาฟังรายการ
ถูกต้อง
การตลาดกี่โมงของเราได้ถึงแม้ว่าเราจะ
แบบฟรี ๆ ได้เลย
ถึงแม้ว่าเราจะนอกเรื่องไปบ้างแต่ว่าเราก็มาด้วยใจจริง
<chuckles>
แล้วเราก็คิดว่าก็ก็จะเหมาอ่ะเออทำไม
เออ
อ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้สาระอะไรบ้างหรือว่าเอ้ยอาจจะแบบมีไอดงไอเดียอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ
มาแชร์กัน
ใช่ แล้วก็ถ้ามีอยากเอ่ออยากฟังเรื่องอะไร topic อะไรก็คอมเมนต์บอกเรามาได้เนอะเพราะว่าตอนนี้คอมเมนต์แบบเหงามากเวอร์นึกออกปะเออ ก็มาคุยกันบ้างอ่ะขอบคุณทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะพี่แจน
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ